โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา พูดเรื่อง ต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับ ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มของฟิโลเดนดรอนนะครับ ที่ มีปัญหากันในกลุ่มเยอะมาก คือ บางคนก็มองว่าก้านส้ม บางคนก็บอกว่าก้านน้ำตาล บางคนก็บอกว่าลูกผสม มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาสายพันธุ์ ของกลุ่มนี้มาแนะนำให้เพื่อนๆ เพื่อที่จะได้ไม่ถูกหลอกนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ลองไปดูกันนะครับว่า ไม้ชนิดนี้เนี่ย หลักๆเนี่ยเขาผสมพันธุ์กับอะไรบ้าง แล้วก็ มีตัวไหนเป็นตัวตั้งต้น จากที่การที่ผมไปสอบถามกูรูมาแล้วนะครับ ถามให้เพื่อนๆแล้วว่าตัวไหนผสมกับตัวไหนเป็นก้านน้ำตาล ตัวไหนคือก้านส้ม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เป็นยังไงกันอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจะเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนนะครับเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยเป็น philodendron atabapoense หรือ atabapoense ก็ได้นะครับ เรียกได้2อย่าง บางคนก็ แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกนะครับ atabapoense หรือ atabapoense ตัวนี้เป็นฟิโลเดนดรอน สายเก่าแก่ตัวหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งลักษณะเด่นของเขาเนี่ยคือเป็นลักษณะเป็นแบบเลื้อยนะครับ เขาจะเลื้อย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 ไปเรื่อยๆนะครับ หลังใบเขาจะสีน้ำตาลเห็นไหมครับ หลังใบก็จะสีน้ำตาล ต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยถิ่นกำเนิดของเขาอยู่แถบทวีปอเมริกาใต้ บราซิล อเมซอน เวเนซุเอลา แหล่งที่ค้นพบเขานะครับ เป็นฟิโลเดนดรอนสายเก่าแก่ตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้ วิธีการเลี้ยงเขาเลี้ยงง่ายมาก อยู่ใน ที่ที่ไม่โดนแสงจังๆ ตรงๆ อยู่ใต้ร่มไม้ในลักษณะแบบนี้ครับเขาอยู่ได้นะฮะ คราวนี้เนี่ยทำไมผมถึงมาพูดตัวนี้ให้ฟังนะครับ ตัวนี้เนี่ย หลังจากที่เพื่อนๆสอบถามผมมาหลายคนนะครับ กับเจ้า atabapoense เนี่ย ผมก็จะมาบอกว่า เอารวมๆไปเลยนะครับ กับก้านส้มแล้วก็ก้านน้ำตาล ลักษณะตัวนี้นะครับเขาจะ ไปผสมพันธุ์กับตัวก้านส้มนะครับ เดี๋ยวมาดูก้านส้มนะครับ ดูตัวนี้ ก้านส้มนะครับ เห็นชัดใช่ไหมฮะแสงชัดนะ เขาจะผสมพันธุ์กับก้านส้มนะครับ ด้านหลังใบตัวนี้ดีกว่าตัวนี้เขาเรียกว่าก้านส้มนะครับ ผมเคยพูดไปในคลิปแล้วที่แล้วแล้วนะครับ ว่าตัวนี้คือก้านส้ม ลักษณะการดูของก้านส้มก็คือ ก้านเขาสีส้มแน่นอนแล้วครับ นะครับ ก้านเขาสีส้มแน่นอน หลังใบเขาสีเขียวนะครับ สีเขียวนะครับ แล้วรอยความหยักความผิวตรงนี้นะฮะ เขาจะไม่เป็นคลื่นเป็นคลื่นเดี๋ยวผมไม่ขึ้นให้ดูรูปนะฮะใบของก้านส้มเนี่ย ขอบใบเนี่ย จะเขาเรียกอะไรจะไม่ผิวนะฮะ แต่ส่วนของก้านน้ำตาลเนี่ยขอบใบเขาจะผิวกว่านะครับขอบใบเนี่ยจะผิวกว่า นี่คือก้านน้ำตาลและข้อบ่งชี้บ่งชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือก้านน้ำตาลนะครับวิธีดูง่ายๆนะฮะหลังเขาจะสีน้ำตาลครับ แล้วก้านเขาจะไม่ใช่สีส้ม เห็นไหมฮะ แล้วก้านเขาจะไม่ใช่สีส้มเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เนี่ยดูนะฮะ อันนี้ก้านส้มอันนี้ก้านน้ำตาล คนละแบบกันเลยนะครับก้านก็ไม่เหมือนกัน ตัวนี้เดี๋ยวดูตัวนี้ตัวนี้ ก้านส้มเห็นไหมครับ หลังใบเป็นสีเขียวก้านเป็นสีส้มนะครับสำหรับก้านส้มส่วนก้านน้ำตาล หลังใบเป็นสีน้ำตาลก้านเป็นสีน้ำตาลนะครับ ไม่เหมือนก้านน้ำตาลเห็นไหมฮะก้านน้ำตาลลักษณะใบเขาจะแบบเป็นคลื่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 นนะฮะ หลังใบเขาจะเป็นสีน้ำตาล นะครับ ลักษณะใบเขาจะเป็นคลื่นๆนะครับ โอเคครับ แต่มันจะมีอย่างนี้คนที่เขาโดนหลอกเนี่ย หลอกว่าลูกผสมก้านน้ำตาลเนี่ยเอามาเป็นก้านส้ม เขาก็บอกว่า ใบหลัง มันไม่ใช่ก้านน้ำตาลมันไม่ใช่เป็นสีน้ำตาลเขาก็เลยตีความไปเลยว่าเป็นก้านส้มอย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ตัว atabapoense หรือ atabapoense เนี่ย ตอนเล็กๆเขาเนี่ยหลังใบเขาเป็นสีน้ำตาลนะครับตอนเล็กๆหลังใบเขาเป็นสีน้ำตาล ในช่วงเขาเรียกอะไรอะ ต้นเล็กๆอะในช่วง juvenile phase อะ ในช่วงเริ่มต้นเขาเนี่ยเขาจะเป็นสีน้ำตาลแต่พอเวลาเขาเต็มวัยหลังใบเขาจะกลับเป็นสีเขียวนะครับเพื่อนๆหลังใบจะกลับเป็นสีเขียว ในเมื่อเขาไปผสมกับก้านส้มที่ดูตัวเมื่อกี้นะครับ พอโตเต็มวัยหลังใบเขาจะเป็นสีเขียวครับ คนก็เลยเอามาตีความว่ามันเป็นก้านส้มจริงๆไม่ใช่นะครับเดี๋ยว จุดตายผมจะให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูทางนี้นะครับว่าผมจะให้ดูตัวเจ้า ก้านน้ำตาลหรือลูกผสมก้านน้ำตาลหรือลูกผสมเนี่ยคือตัวเดียวกันนะครับ ก้านน้ำตาลหรือลูกผสมเนี่ยคือตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ โอเคครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเคยอธิบายไปให้เพื่อนๆฟังหลายรอบมากๆแต่ไม่เป็นไรครับ ดูบ่อยๆจะได้เข้าใจนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์เพื่อนๆก็กดแชร์ เอาไว้ดูนะครับ เจ้าก้านน้ำตาลเนี่ย ในวัยที่เขาเต็มวัยเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับตัวนี้เป็นก้านน้ำตาลนะครับ เห็นไหมครับว่า มัน <coughs> ขอบของเขาเนี่ยจะเป็นแกลมแบบ เกือบๆจะส้มนะ แต่ถ้าไปเทียบกับก้านส้มจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ส้มนะฮะเพื่อนๆจำสีไว้ดีๆ ถ้าส้มเขาจะส้มแบบส้มแป๊ดเลยนะครับ แต่บางคนแม่ค้าพ่อค้า เอาไปขายมันเป็นอย่างนี้ก็คือเขาบอกว่า หลังใบสีเขียว ก็คือก้านส้มดูนะฮะเพื่อนๆปุ๊บ อ้าวหลังใบสีเขียวครับ บางคนตีความไปเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นก้านส้มเพราะว่าบอกว่าหลังใบสีเขียว เพราะว่าบอกว่าหลังใบสีเขียวเขาก็เลยตีความว่าเป็นก้านส้มแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนที่เขารู้เนี่ย ถ้าคนที่เขารู้เนี่ยลักษณะใบแบบนี้เขาก็ดูรู้แล้วครับว่าไม่ใช่ก้านส้มมันคือลูกผสมแน่นอนชัดเจนแต่เพื่อนๆน้องๆที่ไม่รู้ และพลิกดูอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ก้านส้มนะครับ ระยะนี้ที่ผมกล่าวข้างต้นไว้เนี่ยมันเป็นระยะเต็มวัยของเขาก็คือเหมือน atabapoense เนี่ย ที่เป็น philo ที่มาลูกผสมกับก้านส้มเนี่ยเวลาโตเต็มวัยเนี่ยหลังใบเขาจะกลับเป็นสีเขียวครับนะครับ atabapoense เนี่ย นะครับมันจะเป็นสีเขียวเพราะฉะนั้นตัวนี้เมื่อผสมกับก้านส้มปุ๊บพอโตเต็มวัยปั๊บ เป็นสีเขียวเลยครับ เห็นไหมครับว่าข้างใบของเขา มันจะไม่เหมือนก้านส้ม เนี่ยดูนะฮะ ขอบใบครับ ขอบใบเห็นไหมครับว่า ขอบใบตัวนี้ข้างๆเนี่ย มันจะเป็นหยักจะผิวนะฮะ ผิวกว่าก้านส้มเยอะนะครับ ก็คือ เดี๋ยวสรุป ตอนท้ายนะครับ สรุปก็คือ atabapoense ผสมกับก้านส้มเป็น ก้านน้ำตาลลูกผสมนะครับ ก้านน้ำตาลเวลาโตเต็มวัย หลังใบเป็นสีเขียวนะครับไม่ใช่เป็นสีน้ำตาล atabapoense โตเต็มวัยหลังใบก็เป็นสีเขียวครับ ก้านส้ม ลูกผสมกับก้านน้ำตาลลักษณะเด่นก็คือแตกต่างกันที่ขอบใบนะครับอีกรอบ ขอบใบจะก้านส้มจะ ตรงกว่าไม่ผิว นะครับ ก้านเป็นสีส้มแน่นอน ถ้าเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดเนี่ยเอามาวางกันเนี่ย ก้านส้มจะชัดกว่านะครับ แล้วก็ฟอร์มของก้านส้มเนี่ย เขาจะคนละฟอร์มจะไม่ใช่แบบนี้ แต่อันนั้นมันอาจจะลึกไปเพื่อนๆก็อาจจะ ยากไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาหลักๆก็พอก็คือหลังใบเป็นสีเขียวเนี่ยเต็มฟอร์มเนี่ยวัดไม่ได้นะครับไม่ใช่ก้านส้ม นะครับ ก็จบก็ฝากให้เพื่อนๆหรือแม่ค้าพ่อค้าท่านใดก็ตามนะครับที่ เอามาหลอกขายโดยที่รู้หรือไม่รู้หรือไม่ได้ตั้งใจเนี่ย ก็ ขอโทษกันได้ครับจริงๆขอโทษได้นะครับถ้าไม่รู้เนี่ยแต่ถ้ารู้แล้วเอามาหลอกขายกันเนี่ย ผมว่ามันผิดครับ มันผิดนะผมว่ามันผิดนะครับถ้าไม่รู้ก็ขอโทษไปเลยครับ นะเราจะได้วงการต้นไม้เราจะได้ เลี้ยงอย่างมีความสุขคนที่เข้ามาใหม่ๆเขาก็จะได้ไม่กลัว แล้วคุณก็ขายได้ด้วยนะฮะ ก็ฝากไว้นะครับก็ยังไงก็ก้านส้มก้านน้ำตาล ต่างกันยังไงผมก็อธิบาย ให้ดูแล้วนะครับ ผมทำไปประมาณ 3-4 คลิปแล้วเรื่องก้านส้มนะเดี๋ยวจะเอาลิงก์ทิ้งไว้ข้างบนเพื่อนๆก็ไปลองดูกันอีกทีนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง my name amp แล้วก็ iG iamp99 iam99 ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ